ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของเฮียโก๋เนาะค่ะ คลิปนี้นี่อาจารย์เพิ่นฝากเลขมากับเฮียโก๋แล้วเนาะค่ะ แนวทางจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
มื้อนี้มาตามเฮียโก๋โค้งสุดท้ายเหตุและผลมาตามโค้งสุดท้ายอีกหนึ่งอัน FC ฝากเงินมาให้
อือฮึ
คุณวันถือตั้งงวดใดบุ <laughs> อย่าลืมว่าซั่นฝากมาให้ค่าขนมเฮียโกเนี่ย300ว่าซั่นรุ่นนี้มันกินอยู่บ่ขนม
ขอขอบคุณหลายๆ
300บาทฝากมาได้สองมื้อแล้ว ถึงมือแล้วเด้อค่ะ
แม่นอันนั้นมันมันงวดมันหันสิงวดหกศูนย์หกหนึ่งสิ
เขาซื้อ
ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าซื้อปิ้น
อาจจะซื้อกลับเนาะ
อือ
ซื้อปีนหัวเอา
หัวหรือเปล่า
อือฮึ
เนาะ
อือแม่นอยู่
ก็ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างพู้นแหล้วล่ะเนาะ
เพราะว่าเพิ่น
ถ้าเสียเขาเจ้าปิ่นนะ
เพิ่นเก้าหนึ่งเนาะมันปิ้นก็เป็นหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะ
แม่นทั้งบนทั้งล่างหั้นแห
ศูนย์
เทิง
ล้วคันซื้อ
เก้าปิ้นมันก็เป็น
บนเทิงล่างติ
แม่น
ศูนย์หกแล้วเนาะ
อือ
นั่นล่ะมีแต่หมู่เฮานี่ล่ะปึกเนาะซื้อคัก
แม่น
บ่มีปิ้น
ก็ยังว่าเลาเลาฝันดีคักว่าได้ซื้อเลข19เขาก็นำคักแล้ว
แต่ว่าได้เกี่ยวข้าวเต็มหน้าเนาะผู้ใดสิบ่นำ
บ่คิดจักเม็ดแหล้ว
เอาแบบบ่จงเลยแหล้วซื้ออย่างเดียวบ่คิดเลยว่าสิเอาเงินไสให้เจ้ามือบ่เคยคิดเดะหม้องหั้นน่ะ
บ่คิด เออ
เลขออกแล้วแม่งนี่เอาเงินไสล่ะเขาเจ้า
บ่คิดว่ามันสิปี้นไปจั่งซั้นดอก
โค้งสุดท้ายแล้วแม่นบ่
โค้งสุดท้ายแล้ว
อาจารย์ว่าจั่งใดมีแล้วบ่โค้ง
ไอ้จารย์ว่าโทรมามื้อเช้านี้ล่ะ
จ้า
สามโมง สามโมงนี่ล่ะโทรมา
เพิ่นว่าจั่งใด
อืม
เพิ่นว่า
งวดนี้ สิสั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้บ่นี่
ให้โค้งสุดท้ายให้ห้า ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ตัวเดียวนี่ล่ะเพิ่นว่า
หางเดียว
บน
บนให้ตัดอยู่ในนี่ตัดจั่งใดตัดเจ็ดเก้าเลยบ่รึจั่งใด
บ่ตัดเลย
เอา
แบบนี้เลยบ่
เออ
อืมเจ็ดเก้าเขียนแหน่
ตัดก็ตัดแต่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเท่านั้นน่ะ
ตัดเบิดแล้วตัด
อืม
บ่ บ่ได้เจ็ด บ่ บ่ บ่ได้ตัดห้า ห้าเก้าห้าเจ็ดไปหรอก
บ่ได้ตัดห้า ตัดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
แม่น
ข้างล่างเพิ่นบ่ให้แม่นบ่
เพิ่นบ่ให้ เพิ่นให้แต่เลขสามตัว
ให้แต่เลขสามตัวแล้วโค้งสุดท้ายเฮียโก๋ฝันบ่
บ่ บ่ได้ฝันแหม
บ่ฝัน
นกก็บ่มาร้อง
มันหนาวแหล้วเนาะ จักมันไปไส
ก็ไปนอนอยู่นาอีหลีล่ะ มื้อวานก็ไป มื้อนี้ก็ไปอยู่
อืมไปนอนอยู่หม้องที่นกเคยบอกเลข
แม่น
ก็บ่ฮ้อง
นอนอยู่อู่ล้อหวย
จ้างวดว่างหั้นเพิ่นละฝันว่าได้ไปเกี่ยวข้าวไปซื้อเลขเก้าหนึ่งข้าวเหลืองเต็มนาเลขออกหนึ่งหกหกหนึ่งงวดนี้ฝันว่าไปเกี่ยวข้าวนาไผบ่
บ่ บ่ได้ฝัน
อืม
งวดนี้บ่ฝัน
หนาวเนาะ
อือ มันหนาว
มื้ออื่นได้ยินว่าสิไปฟอกไตล่ะหนูเลยว่าเลยมามื้อนี้ก็บ่ก็บ่รู้เดะว่าอาจารย์เพิ่นส่งเลขมาแล้วบ่รู้
อืม
ปกติเพิ่นส่งเลขมาเพิ่นสิทัก LINE ไปบอกว่าเลขมาแล้วเด้อให้มาสัมภาษณ์นำเฮียโก๋อันนี้เพิ่นบ่ทัก
เพิ่นว่า อั่น โอ๊ย มื้อนั้น มื้อนั้นโทรมาเดะ มื้อบอกเลขไปแล้วนั่น
จ้า
อืม
ว่าสิบอกตัวเดียว ห้าเจ็ดเก้าเลยว่าซั้นว่า
อ๋อ
ตัวเดียวเลยเน้นๆเลยว่าซั้น
แต่ว่า อั่น ตัวคลิปแรกว่างหั้นเพิ่นให้บนหรือให้ล่างก่อน อันที่เป็นตัวเดียวเลย
เพิ่นให้หลายตัวอยู่เดะว่าหั้น
แม่นบ่
ให้หลายตัวอยู่เดะล่ะ
ให้สี่คู่พู้นเดะ
ตายตาย
อืมให้หลายคู่อยู่
จำผิดคนค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเน้นเจ็ดเก้า
อืม
มื้อ มื้อเรามาสัมภาษณ์คลิปแรก
แม่นบ่
เพิ่นให้แต่สามตัวเนาะแม่นบ่สองตัวบ่มีเนาะสองตัวล่างบ่มี
เออสองตัวล่างบ่มีเพิ่นให้เลข
สองตัวล่างบ่มี
อืม
สี่คู่พู้นเดะ
ให้เลขหลายคู่โค้งสุดท้าย
แม่นบ่
แม่น
เพิ่นจั่งสิเปิดเบิ่งติล่ะบ่เชื่อ
แม่นบ่ น่าจะแม่นอยู่ดอก
แม่นให้ ให้
โค้งสุดท้ายเพิ่นมาหางเดียวบัดนี้
เพิ่นให้ อั่น อิหยังล่ะสามเก้าให้เจ็ดเก้าให้เจ็ดหนึ่ง
อืม
ให้สามเจ็ดบ่
อือ ๆ แม่นแม่น
บัดนี้โค้ง
เพิ่นให้
แม่นแม่น
สุดท้ายฟันหางเดียว
เพิ่นฟันหางเดียวเลย
แม่นแม่น
อืม
ให้เน้นตัวนี้หนักๆเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นเน้นเจ็ดเก้า
เออ
แต่ว่าอันนี้ก็มีเจ็ดเก้าคือเก่าเนาะ
เออ มีเจ็ดเก้าคือเก่าแต่เพิ่นให้สามตัวห้าเจ็ดเก้า
เน้นเจ็ด เน้นเจ็ดเก้าคือเก่า
ห้าเจ็ดเก้าหางเดียวโค้งสุดท้ายแล้ว เพิ่นฟันหางเดียวห้าเจ็ดเก้าข้างล่างบ่เกี่ยวเน้นบนแม่นบ่ค่ะ
เน้นๆเลยเพิ่นว่า เน้นบน
ตัดให้เจ็ดหกหกเจ็ดมีส่ำนี้แต่ว่าเฮียโกก็บ่ได้ฝันเกี่ยวรถคันใดแม่นบ่
บ่ บ่ฝัน
ใกล้มื้อเผื่อฝัน
คันฝันคันคันนกร้องสิก็สิโทรบอก
จ้า
นนนนทิยามาหาดอก
จ้า เผื่อ FC เพิ่นไปซื้อสลากกินแบ่งเนาะคันเพิ่นถูกเพิ่นก็แบ่งปันคือเก่า
แม่น อือฮึ
ป๊าดหนาวคักอีหลีเด้อพี่น้อง หนาวจนเว้าบ่เป็นภาษาบางทีน่ะ
หนาวจนอยู่นอกบ่ได้พู้นน่ะ
แม่น
อืม
เข้าอยู่แต่ในห้อง
ถ้าเป็นสมัย คนสมัยก่อนเพิ่นก่อกองไฟเนาะ
แม่น
ก่อใส่กะละมัง เอ่อ กะละมังอลูมิเนียมนั่นแหมแล้วเพิ่นก็เอาเข้าไปในบ้านเนาะ
อา
ให้มันอุ่น
แม่น สมัยแต่กี้ก็เห็นกัน
เวลาเบิ่งข่าวเบิ่ง TV เพิ่นก็เฝ้ากองไฟอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าก็อันตรายอยู่แต่เราระวังเอา
อือฮึ
ที่แรกก็บ่หนาวปานนี้เนาะ จั่งใดพอแล้วปีใหม่แล้วเริ่มหนาวขึ้นคักเรื่อยเรื่อย
หลานว่ามื้อนี้เท่าใดสิบเอ็ดติ มื้ออื่นก็สิบเอ็ดอีกแกว่า
แม
สิบเอ็ดอ่ งศา
แม่น
แหม
หนาว
ได้ต้มน้ำอาบแล้วพี่น้อง
อืม
FC อยู่ทางไกลในกรุงเทพหนาวบ่น้อเนาะอยู่ต่างจังหวัดหนาว หนาวจน จนบ่อยากอาบน้ำ แต่ว่าก็ได้อาบ ต้มน้ำอาบ เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่บ้านมันเสีย ช่างบ่ทันมาเบิ่งให้
อยู่นี่น้ำบ่มาแรงน้ำอุ่นมันบ่
อืม วันเสาร์อาทิตย์เนาะ
ไฟบ่ขึ้นแหม
อ๋อ คันน้ำมันค่อยมันบ่ขึ้นตั่วไฟ
อืม
แม่นแม่น
มันเฮ็ดน้ำอุ่น
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
น้ำค่อยไฟบ่ขึ้น
แม่น
บ่ได้ใช้บาดาลแม่นบ่ เป็นน้ำอ๋อ
บ่บ่ บ่ได้ใช้บาดาล
น้ำประ ปลา
อาบ2-3ขันเท่านั้นแหล้ว
อืม
แม่นต้องอาบหลายดอก
อาบขันเดียวถูสบู่ล้างสบู่สองขันเซาเลย
เราก็สิประหยัดน้ำเนาะแม่เนาะค่าน้ำก็สิ
หนาว
หนาว
ถูกเนาะ
ปานอาบน้ำแข็งพู้นล่ะเนาะ
เออ
แพงนำหยังเพิ่นอาบสามขันหนึ่ง เอ้าเพิ่นอาบสามขันหนึ่งแหม
เออ
บ่ หน้าร้อนพุ่นน่ะจั่งเปลืองเนาะเด็กน้อยมันนั่งกะละมังอยู่นี่
แม่น
อ้าวพี่น้องสรุปว่าเฮียโกเพิ่นยังบ่ทันได้ฝันโค้งสุดท้ายนกก็ยังบ่ทันมาบอกเลข มีแต่เลขอาจารย์ อาจารย์ฝากมาโค้งสุดท้ายสามตัวฟันหางเดียวคือห้าเจ็ดเก้าตัดให้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นบนเด้อค่ะ คลิปแรกเพิ่นจะมาหลายคู่แต่ว่าคลิปนี้โค้งสุดท้ายแล้ว หางเดียวโคโล
อันนี้ปล่อยไปตัวใดก็หึ
ฮะ
งวดนั้นปล่อยไปตัวใดก็
คลิปแรกก็ฝันว่ารถนั่นเด้
โอ้ 39เนาะโอ้ 4 49
แม่น
ฝันว่ารถ
สามเก้า
รถทะทะเบียนสี่เก้าสาม
49 ปล่อย 49
เก้า
เก้าขับกลับไปกลับ
อืม
เก้าสี่
มาน่ะเด้พวกหนูก็ลงให้ทะเบียนรถกระบะนั่นเด้
แต่ว่านั้นเลาว่าเลาว่าสามเก้าเลาบ่ฝันเลาเน้นเก้า เก้าสี่สี่เก้าเนาะ
เออ สามเก้าไปเสี่ยงบ่ฝัน
อืมเน้นที่เก้าเก้าที่
ก็เลยเน้นสี่เก้าคลิป
แม่น
อืม
แรก แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายยังบ่ทันได้
อืม
บ่ทันได้ฝันนกก็บ่ทันบอกเลข
อาทันได้ฝันอีก
เดี๋ยวให้เพิ่นฝันก่อน เดี๋ยวเพิ่นทักไปเดี๋ยวนนทิยามาตามให้เพื่อนกบอกเลขเนาะ
เที่ยนกบวกเลขสิบอกนนทิยามาหาดอกครับ
แม่น
ได้ขอบคุณเฮียโกหลายๆที่เอาแนวทางมาฝาก FC เพิ่นบ่ฝันเพิ่นก็เอาเลขอาจารย์เพิ่นมาให้นะคะ บางทีบ่ฝันนกบอกเลขเพิ่นก็เอามาแบ่งปันให้ FC โชคดีกับแนวทางของเฮียโกโค้งสุดท้ายฟันหางเดียวนะคะ